สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมตะลุยโจทย์ Day 32 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เราก็จะต้องใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ก่อนนะคะ เพราะว่าข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องระยะทางแล้วก็ความเร็วนะคะ v ก็คือความเร็วแล้วก็ s จะเป็นระยะทาง ส่วน t ก็จะเป็นเวลานะคะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนก่อนนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่า s จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ s นะคะก็จะมีค่าเป็น เราก็จะนำ t ไปคูณกับ v ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากรู้ค่า t เราก็จะนำ v ไปหาร s นะคะ จากอันแรกที่เราได้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป เราจะมาดูที่ระยะทางนะคะ เราจะกำหนดระยะทางก่อน ให้มอสนะคะ มอสเดินได้ระยะทาง แล้วก็ กิฟต์นะคะ อันนี้ก็คือกิฟต์ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะมากำหนด เขาถามกิฟต์นะคะ แสดงว่าน้องปริมก็ขอกำหนดเป็น x กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มอส แล้วก็จะนำ x ไปลบ1ค่ะ เพราะว่ากิฟต์จะเดินได้มากกว่ามอส 1 กิโลเมตรนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็คือเราหา s นะคะก็จะเป็นระยะทาง ต่อไปนะคะเราก็จะมาดู v ก็คือความเร็วนะคะ ความเร็วก็คือจากโจทย์ที่เขากำหนดให้เลยค่ะ เราจะมาเขียนก่อน ความเร็วของมอสนะคะ ความเร็วของมอสก็คือน้องปริมจะกำหนดให้เป็น v มอสนะคะ v มอส ก็จะเท่ากับ 4 กิโลเมตร 4 กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมง ต่อไปนะคะก็จะเป็นของกิฟต์ค่ะ นี่ของกิฟต์นะคะ ก็จะเป็น 3 กิโลเมตร ของกิฟต์ ก็จะเป็น v กิฟต์นะคะ จะมีเป็น 3 กิโลเมตรความเร็วนะคะ ต่อไป เราจะมาดูที่ t นะคะ อันนี้จะเป็น v ต่อไปก็จะเป็น t นะคะ แล้วก็จะหาเวลานะคะ เวลา ในการเดิน ของมอสค่ะ คือน้องปริมจะกำหนดให้เป็นตัว t นะคะ t มอส แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ เราก็จะกลับมาดูที่สูตรนะคะ ก็คือ t เท่ากับ s ส่วน v ตรงนี้นะคะ t เท่ากับ s ส่วน v เราก็จะนำ x ลบ1นะคะ หารกับ 4 ชั่วโมง หน่วยก็จะเป็นชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราก็จะหาของกิฟต์ค่ะ โอเค ของกิฟต์นะคะ นี่ก็คือจะเป็นของ กิฟต์ T gift นะคะ คือ T gift เหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะนำ x นะคะ x แล้วก็ไปหาร 3 x ไปหาร 3 ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของโจทย์นี้ อันนี้เดี๋ยวน้องปริมขอเขียนก่อนนะคะว่าเป็น t ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือ เราจะไปตั้งสมการนะคะ สีน้ำเงิน ตั้งสมการนะคะได้เป็น กิฟเดินนานกว่ามอสอยู่ 2 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่ากิฟเวลาของกิฟลบเวลาของมอสนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 เราก็จะนำ x ส่วน 3 นะคะ แล้วก็ไปลบกับ x ลบ 1 ส่วน 4 ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ เดี๋ยวน้องปริมขอขยับ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำให้ส่วนเท่ากัน โอเค ส่วนเท่ากันนะคะ ก็จะเป็น 12 แล้วก็ตรงนี้เราก็จะคูณ ตรงนี้นะคะ เราก็จะคูณ 4 แล้วก็คูณ 4 ส่วนตรงนี้เราก็จะคูณ 3 แล้วก็คูณ 3 แล้วก็จะได้เป็น 4x นะคะ 4x ลบกับ 3x ตรงนี้จากลบก็จะเปลี่ยนเป็นบวกนะคะ แล้วก็บวกกับ 3 แล้วก็เราก็จะย้าย 12 ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ย้ายไปคูณ ตรงนี้เราก็จะลบกันเหลือ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะลบกันเหลือ x เดียว แล้วก็บวกกับ 3 จะมีค่าเท่ากับ 24 ดังนั้นเราก็สามารถหา x เดียวได้ก็คือ ระยะทางของกิฟต์นะคะ ก็จะมีค่าเป็น 24 ลบ 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบ 21 นั่นเองค่ะ ตอบ 21 หน่วยก็จะเป็นกิโลเมตรนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ